พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ภาพของความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนจิตอาสาที่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีให้เห็นอย่างเสมอมาตามพื้นที่สาธารณะต่างๆ ผ่านโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จึงได้ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือปคบ.จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ประจำปี 2564 ที่โรงเรียนวัดรางกำหยาด อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดปคบ.ครู นักเรียน นายอำเภอ รวมถึงข้าราชการในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 239 คน เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเยาวชน ที่ถือเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้ดำเนินการกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยตั้งแต่เริ่มโครงการของในหลวงรัชกาลปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่งานพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็ทำต่อเนื่องมาตลอดนะครับ จนเรามาเน้นที่กิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ยเพราะทางผู้บัญชาการนะครับพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยนะครับได้คำนึงถึงว่าโรงเรียนเป็นเยาวชนนะครับงั้นสิ่งที่จะมาทำกิจกรรมกับโรงเรียน ก็ได้หลายหลายวัตถุประสงค์ด้วยกัน ประโยชน์หลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ1เองนะครับ โรงเรียนเด็กนักเรียนเนี่ย ตามนโยบายนะครับ ตามนโยบายก็คือท่านผู้บัญชาการต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการทำกิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยโดยให้ความรู้อยู่4เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เห็นถึงว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยมีคุณประโยชน์ คุณที่ทำผลประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่อดีตกาล และประเทศชาติก็ขาดสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้นะครับ ส่วนที่2ในเรื่องของยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนเนี่ยรู้จักโทษของยาเสพติด และจะได้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะครับ ส่วนที่3ในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้เด็กทุกคนเข้าถึง แต่โซเชียลมีเดียก็มีโทษต่อเด็กนักเรียนเองและครอบครัวเองด้วยกัน มีการหลอกลวงเด็กนักเรียนจำนวนมาก งั้นการที่เราคิดถึงหัวข้อของโซเชียลมีเดียเพื่อให้ได้รู้ว่าโซเชียลมีเดียที่มีประโยชน์เป็นอย่างไร และจะถูกหลอกลวงได้อย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ ส่วนที่4เองเนี่ยในเรื่องของการอุบัติภัยนะครับ ซึ่งเด็กสามารถเอาตัวรอดได้เมื่อมีอุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นนะครับ อย่างก็โรงเรียนนี้เราก็จะเรื่องของเพลิงไหม้นะครับว่าเมื่อเกิดเพลิงไหม้วิธีการเอาตัวรอดจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าใกล้น้ำเราก็จะพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือการจมน้ำไม่ให้จมน้ำอย่างเงี้ยครับเป็น4เรื่องที่เป็นการให้ความรู้นะครับ แต่จุดประสงค์หลักก็คือว่าจะได้มีส่วนร่วมกับหน่วยงานราชการอื่นในพื้นที่เพื่อให้เห็นประโยชน์ให้เห็นคุณประโยชน์และจะได้มาดูแลโรงเรียนโดยต่อเนื่อง วันนี้เองเนี่ยทางกองบังคับการ การกระทำผิดนะครับปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคบคบนะครับท่านผู้การก็มาเลือกโรงเรียนวัดรางกำหยาดนะครับที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ สิ่งที่วันนี้ได้เห็นส่วนร่วมของกิจกรรม จิตอาสาอื่นๆก็คือทางอำเภอก็มีส่วนร่วม ทางโรงพักพื้นที่ก็มีส่วนร่วมทางครูอาจารย์ก็มีส่วนร่วมชาวบ้านแถวนี้ก็มีส่วนร่วมในการเข้าทำกิจกรรมนะครับ
นอกเหนือจากการทำกิจกรรมทั้ง 4 ฐานแล้ว ยังได้มีการทำความสะอาดบริเวณโดยรอบของโรงเรียน ปลูกต้นรวงผึ้ง รวมถึงการซ่อมแซมปรับปรุงห้องน้ำ อีกทั้งได้มีการมอบคอมพิวเตอร์ 6 ชุด และอุปกรณ์กีฬาไว้ให้เยาวชนได้ใช้เพื่อการศึกษาเรียนรู้อีกด้วย
เรามีกิจกรรมอื่นๆนะครับเช่นการมอบสิ่งของที่โรงเรียนขาดแคลนเช่นวันนี้ทางปคบเนี่ยมอบคอมพิวเตอร์ เครื่องกีฬานะครับขนมสำหรับเด็กอาหารสำหรับเด็กนะครับมีการทาสีปรับปรุงห้องน้ำผู้หญิงนักเรียนผู้หญิงมีการปลูกต้นรวงผึ้งนะครับมีการพัฒนาโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนมีความต้องการนะครับสิ่งเหล่านี้คือเราทำเนี่ยเพื่อให้ปลูกฝังเด็กให้เกิด อยากให้เด็กเนี่ยมีจิตอาสาตั้งแต่เด็ก ได้ร่วมทำในพื้นที่เองในชุมชนเองในหมู่บ้านของตัวเองในบ้านของตัวเองครับ
ปัจจุบันจะได้เห็นภาพของจิตอาสา สวมหมวกสีฟ้า ผูกผ้าพันคอสีเหลืองพระราชทาน กระจายอยู่ทั่วผืนแผ่นดินไทย ซึ่งการบำเพ็ญกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ นอกจากจะทำให้พื้นที่สาธารณะสะอาดน่าอยู่แล้ว ยังส่งผลให้ทุกคนในสังคม รู้จักการให้และแบ่งปันซึ่งกันและกันที่ประชาชนนั้นได้ร่วมใจกันทำความดี โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ท่านผู้การสอบสวนกลางพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับก็เน้นว่าทุกกองบังคับการให้ไปจัดกิจกรรมจิตอาสาโดยเน้นไปที่โรงเรียนนะครับเน้นที่โรงเรียน1เน้นโรงเรียนนะครับท่านผู้การเน้นโรงเรียน2อุบัติภัยที่เกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนนะครับเช่นน้ำท่วมไฟไหม้เพลิงป่าเนี่ยต้องทำทันทีนะครับโดยไม่ต้องสั่งการต้องทำทันทีโรงเรียนเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยที่เกิดทันทีเนี่ยต้องไปช่วยเหลือได้ทันทีนะครับส่วนที่3ก็คือกิจกรรมที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกยากเช่นคนติดเตียงคนอะไรเงี้ยให้ทำต่อเนื่องทุกบก.ทุกหน่วยงานครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา